สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ เราจะมาสร้างคุณค่าให้กับสิ่งที่ไร้ค่า เดี๋ยวสักครู่เราไปดูกันค่ะ มันเป็นหนึ่งเดียวนะคะที่ไม่เหมือนใคร เพราะเราประดิษฐ์มันขึ้นมาด้วยสิ่งที่เรามีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราได้ประดิษฐ์ขวดสำหรับปลูกต้นไม้ ขวดเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้อะค่ะ เราก็เอามาพ่นสี แล้วก็เอามาตัดเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้เราจะนำขวดที่เราตัดไว้แล้วเนี่ยค่ะ มาปลูกต้นไม้กัน เราจะปลูกเศรษฐีเรือนนอกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เศรษฐีเรือนนอกที่บ้านเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยเอาเศรษฐีเรือนนอกมาปลูกในขวดที่เราตัดไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เรามาแต่งขวดเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการตัดขวดเล็กๆนะคะ เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็มาพ่นสี แล้วก็เอารูปดอกไม้เนี่ยค่ะ มาประดิษฐ์ เอามาแต่งให้ขวดที่เราปลูกต้นไม้ไว้เนี่ยค่ะ ให้มีความแตกต่าง ให้มีความโดดเด่น แล้วก็เราก็จะได้มุมอีกมุมหนึ่ง ซึ่งมีความสวยแล้วก็น่ารัก แล้วก็ผ่อนคลาย สวนของเราก็จะเป็นสวนที่สดใสน่ารักนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ทำตามได้นะคะ ไม่ยากค่ะ แค่มีขวดพลาสติก สาม ขวด แล้วก็มาพ่นสี แล้วก็ตัดพื้นที่บางส่วนเพื่อเอาไว้ปลูกต้นไม้ ซึ่งการปลูกต้นไม้ของระบบขวดพลาสติกเนี่ยค่ะ เราจะเจาะรูเพื่อให้น้ำไหลลงมาขวดที่สองและขวดที่สาม โดยการที่เรารดน้ำครั้งเดียวชั้นบนนะคะ มันก็จะไหลลงมาชั้นล่าง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้ดอกไม้กับขวดก็จะดูน่ารักนะคะ เป็นหนึ่งเดียวค่ะ กระถางต้นไม้หนึ่งเดียว ซึ่งไม่มีใครเหมือนของเรานะคะ เพราะเราประดิษฐ์มันขึ้นมาจาก ความคิดของเรา สิ่งที่เรามี แล้วก็สีสันที่เราชอบ แล้วก็ต้นไม้ที่เรามีในสวนของเราเองนะคะ มันก็จะดูที่แปลกตาแล้วก็สะดุดตา หนึ่งเดียวกระถางเดียว ซึ่งไม่มีใครเหมือนเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอลองทำตามได้นะคะ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ดูคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ